Super Earth, our home. Prosperity. Liberty. Hi there. Democracy. Our way of life. Oh, hello. But freedom doesn't come free. No! Sweet liberty! No! <laughs> Look familiar? Scenes like these are happening all over the galaxy right now. You could be next. That is, unless you make the most important decision of your life. Prove to yourself that you have the strength and the courage to be free. Join the Helldivers. Become part of an elite peacekeeping force. See exotic new life forms. And spread managed democracy throughout the galaxy. Become a hero. Become a legend. Become a Helldiver.
เอาละครับ สวัสดีครับผม ผม Ake FreeDoM นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Helldivers นะครับผม เกมนี้ขายอยู่ที่ Steam อยู่ที่ 1,290 บาทนะครับผม แล้วก็ขายที่แพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะครับผม เกมนี้ผมอาจจะภาพไม่สวยหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า VGA หรือว่าการ์ดจอผมนั้นไม่ค่อยไหวนะผมเลยต้องปรับต่ำหน่อยเพื่อที่ว่าจะให้มาเล่นได้นะครับ แต่แค่นี้ผมก็พอใจแล้วแหละ ได้เล่นเอาความมันก็พอใจแล้วตอนนี้ครับผม ถ้าไงก็ไม่ถูกใจก็ขออภัยคนที่เขาเข้ามาดูนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งซื้อมาใหม่ครับ เหมือนกับว่าตรงนี้จะเป็นการฝึกสอนทหารใช่ไหม เนี่ยเหมือนกับเรามาเล่นฝึกสอนนะครับผมบทฝึกสอนนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อุ้ย อะไรวะ นี่เนี่ยเขาบอกว่าไอ้พวกแสงนี่ขึ้นไปอย่างเงี้ย ถ้าภาพผมปรับสวยสุดนะ จะดีอยู่นี่เยอะเลยเนี่ย แต่ VGA ไม่ไหวไงเนี่ยเขาบอกว่าเกมเนี่ยมันคือเล่นกันแบบทั่วโลกไง แล้วแบบว่าคนที่ซื้อเกมได้มาจะเป็นฝ่ายมนุษย์นะครับ ซึ่งเราจะไปเล่นกับบุกต่างดาวพวกเมืองหุ่นยนต์เมืองแมลงนะครับผม อันนี้เป็นแบบฝึกสอนใช่ไหมเขาเรากดแท็บก่อนใช่ไหมฝึกสอนนะโอเค ก็หลักการดูแล้วก็เหมือนเกมทั่วๆไปนะครับผม
West, 100 meters.
ชื่อกูชื่อตาม Steam เลยแลมโบ้โจโจ โอเคครับนี่บทฝึกสอนเล่นเหมือนเกม shooting ทั่วๆไปเนี่ยกด shift วิ่งเนี่ย แต่กระโดดผมยังไม่เจอนะ spacebar ไม่ใช่กระโดดนะครับ อันนี้คือขีด stamina ข้างล่างใช่ไหม อันนี้เหมือนจะเป็นค่ายฝึกใช่ไหมเนี่ย ชื่อโฮส Helldiver Training ครับผมนี่ไงเจอแล้ว อันนี้เหมือนกับเราเอามาฝึกใช่ไหมดูภาพแม่งโคตรสวยนี่ขนาดผมปรับต่ำสุดเลยเนี่ย เพื่อที่ว่าจะให้มันเล่นได้และลื่นไหลนะถ้าปรับสูงกว่านี้มันก็เล่นได้แหละแต่ว่ามันจะไม่ลื่นครับผมผมต้องการความลื่นไหลไง motion blur อะไรผมปิดหมดเลยอ่ะผม <laughs> เนี่ยดูเห็นยานคนอื่นด้วยนะน่ะโคตรเจ๋งอ่ะ โอเคเราฝึกแล้วตอนนี้ กด C โอเคเหมือนเกมพวก เรียกอะไรเกม shooting ทั่วไปอันนี้กด spacebar ตะกี้ผมกด shift มันก็วิ่งได้มันก็กดข้ามได้เหมือนกันนะ shift อะ เนี่ยกด shift ค้างวิ่งนะ เนี่ย shift ค้างมันก็โดดให้เหมือนกันนะครับผมเนี่ย spacebar ก็ได้ shift ก็ได้แล้วแต่ อันนี้danger die to prevent death stay down stay safe stay down stay safe alternate นะครับผม อันนี้จุดโดดใช่ไหม die here จุดโดดจุดโดดโดดปั๊บ อุ้ย โอ้โหปืนแม่งเสียงโคตรหนัก อันนี้กูซ้อมนะเว้ย นี่กูซ้อมนะ มึงเล่นปืนกระสุนจริงเลยเหรอตายนะเนี่ย <laughs> ถึงตายนะ แล้วลุกยังไงวะเนี่ย ลุกไงวะอ๋อกด alternate โอเคครับมากดตรงนี้ปุ๊บกด E ปั๊บ อุ้ย เข็มแม่งทิ่มอก ดูเลือดเราได้เรื่อยด้วยครับ กด E เก็บ ได้เข็มฉีดยา2อันกด V ฉีดยาผมโอ้เพิ่ม HP ครับ เหมือนพันยานั่นเองครับระบบพันยาครับอันนี้เปรียบเทียบกับเกม Free Fire ซะงั้นนะกู <laughs> โอเคครับ กด E ยิงได้ไหม เอ้ายิงไม่ออก อ๋อกระสุนไม่มี Pick armor กด R reload โอเค นั่น อะไรอ่ะ question mark คืออะไรวะ bug เหรอ bug เนี่ยผมว่า bug อ่ะ อุ้ยยิงโอ้โหกดคลิกรัวคลิกรัว Pick up generate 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 อ๋อระเบิดครับได้ระเบิดแล้วปั๊บ อันนี้น่าเป็น bug อะผมว่าดูดิ question mark ขึ้นมา กด G โอเคปาปั๊บ ปั๊มหมูปิดท่อปิดท่อไปดีปิดท่อไปดี แม่ง bug อะอะไรครับเนี่ย มัน bug เพราะอะไรวะ หรือว่าเป็นเพราะโปรแกรมอัดหน้าจอวิดีโอผมวะผมไม่มั่นใจนะ control และมีซ้ายจอขึ้นมาเหมือนกับเราให้เรากด เหมือน Audition โอเค ปาระเบิดเหรอ ปุ๊บ เฮ้ย mark จุดว่ะ ยังไงครับ ปั๊มโอ้ย กระชูดกระชูด เฮ้ย มันว่ะ อีกทีนี้เลย2ตัว มันยิงจากทางซ้ายเมื่อกี้ใช่ไหม อุ้ย airstrike ว่ะ airstrike ครับผมอุ้ย แม่งยิงมันจากเรือเมื่อกี้ผมเห็นเลยอะว่ามันมีไฟลุกแถวปืนอะโหแม่งยิงมาจากตรงนู้นอะ โคตรแจม โคตรแจม แล้วยังไม่หายบั๊กทีเหรอเนี่ย เฮ้ย <laughs> มีโดดด้วย ดูท่าโดดโอ้โหนี่คือโดดใช่ไหม นี่เอ้า control โอ้โหดูกดดิ อันนี้ อ๋อ ที่เขาเรียกเวลาพูดเพื่อเราตายไงอุ้ยนี่ไง มีเกิดครับมีเกิด ว่าโอ้ยแจมแจมแจม แม่งไม่น่ามี bug ไอ้คุณจะมาผมเลย รู้สึกเหมือนมีความผิดพลาด ในเกมผมยังไงไม่รู้อ่ะ น่าจะ bug ครับผม bug เพราะโปรแกรมอัดหน้าจอวิดีโอผมแน่เลยเนี่ย ซะอย่างนั้นน่ะ อ๋อยังเก็บไม่หมดอีกเหรอเนี่ย อ๋อเติมกระสุนก่อน เติมกระสุนเก็บให้หมดครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าให้เราซ้อมยิงแน่นอน โอเค อย่าให้มันเข้ามาใกล้ มันงั้นโดนจ่อบาน นี่ กาดกาดกาดแล้วปิดรูกาดแล้วปิดรู นี่ไง เรื่องเกม shooting อ่ะผมชำนาญ นี่ ไปแล้วเว้ยต่อ บางนิดหน่อยไปแล้วเพราะเราให้อภัยได้ <laughs> อันนี้ control machine gun เอาว่า ปืนกลหนักครับผม มาแล้วเว้ย ส่งมาจากฟ้าฟ้ายิงลงมาแล้ว ว้าว ตั้มโอ้โหดินแตก นี่ถ้าปรับสูงสุดตรงไหนภาพโคตรสวยฮะ เห็นแล้วอยากซื้อการ์ดจอมาได้เลยแต่ไม่มีตังค์อ่ะ เพราะงั้นใครที่เข้ามาดูฝาก donate ให้ด้วยนะครับผม <laughs> อันนี้หมดอีกเหรออ๋อนี่ resupply อีกเหรอ โห10 วิเลยเหรอ นานจังอันนี้ ดูดิ ดูคนอื่นเขาไปบนฟากฟ้าหมดแล้วอะเรายังอยู่ที่นี่อยู่เลยยังฝึกอยู่เลยอะ มาแล้วครับผมโอ้โห เก็บให้หมดเก็บให้หมด กระสุนเก็บให้หมด โอเค มีครบทุกอย่างนะครับตอนนี้ ซ้อมใหญ่แล้วนี่ซ้อมใหญ่แน่นอน กดอะไรวะ E มีแต่ question mark ขึ้นมางงอะไรมันงงอะไรนักหนาวะเนี่ย E ปั๊บ ขวาลงซ้ายขึ้นลงอุ้ย มีโหลดด้วยอันนี้เหมือนกับเป็นภารกิจ อะไรวะเนี่ยผมไม่รู้นะ ทำอะไรต่อวะ กดอะไรไม่ได้เลย มีอะไรที่ธง กดที่ธงนะโอเค แล้วก็ ปักธงครับถ้าปักธงแพงแน่นอน <laughs> ถ้าปักธง กด B เพื่อ ไอ้ยะ นี่ครับมีครับครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมา เฮ้ย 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 อย่าเข้ามา อะไรอะไร นี่ยิงเป็นจังหวะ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 จังหวะ จังหวะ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 ระเบิดไปแดก ไฟโด ตั้มเฮ้ยโอ้โหนึกว่าไม่ตาย นึกว่าไม่ตายโคตรอึด นี่กูซ้อมนะเว้ยมึงนั่นของจริงมาใส่หน้าอย่างงี้เลยเหรอถ้าตายแล้วผิดชอบไปเนี่ย นี่กูซ้อมนะ เฮ้ย นี่มัน ผ้าคลุมนี่ใส่ให้ดูเท่ขึ้นเยอะ นี่ผ่านแล้วเว้ย ชอบยิงท่าเนี่ย ตะเบะ <laughs> ตะเบะโอ้ ผ่านแล้วเว้ยต่อนะครับนี่ครับจรวดส่งแบงค์นอกแน่นอน อันนี้ เฮ้ยอันนั้นคนอื่นปะวะ เนี่ยคนอื่นปะเนี่ย <laughs> เขารอเลยโอ้โหไปปีนข้ามด้วย เอาเว้ยลุย มี question mark บั๊กติดตัวตลอด <laughs> เอาเว้ยโดนส่งมาแล้วเว้ย นี่ มี question mark ติดด้วยของเรา มี question mark ติดครับอักษรงง ฟิวเชตูอลังการงานสร้างมากเนี่ยไอไฟรอบๆนี่คือคนอื่นนะเนี่ย ว้าว โอ้ยเสียงมันแบบ ปลุกใจอ่ะ